ถ้าเรา ดูหนังเรื่องนี้นะ แล้วเราเลือกแค่เฉพาะสักซีนหนึ่งอะ ของเรื่องอะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะชนะได้ยังไงเข้ามาในพรรคอนาคตใหม่คนก็จะเอ้ยผมอายุน้อยอายุยี่สิบแปดกำลังจะยี่สิบเก้าดูใหม่เนาะไม่น่าจะ ประสีภาษาอะไรมากอย่างน้อยเนี่ย ผมก็กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ในวันที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งแรกๆที่ท่านทำคือการแต่งตั้ง คนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นน้องชายรุ่นพี่ท่านปล่อยให้รุ่นพี่ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆอะครับบินไปฮาวายใช้งบประมาณทั้งสิ้นภาษีของประชาชนครับยี่สิบล้านบาทระหว่างทางท่านกินอาหารหรูหราครับท่ามกลางที่ประเทศไทยกำลังยากลำบากทางเศรษฐกิจ ท่านกินคาเวียร์
ปัญหาของประเทศเราอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวบุคคลแต่มันเป็นเรื่องโครงสร้างประเทศ มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราจะทำให้ ปัญหาต่างๆมันหมดไปเนี่ยเราต้องกลับมาคุยเรื่องโครงสร้าง
สังคมเขาถึงถามไงครับว่าท่านจะแก้ได้อย่างไร เพราะในเมื่อตัวท่านเองท่านยังแก้ไม่ได้
พรรคก้าวไกลเราไม่ได้ค้านทุกเรื่องด่ารัฐบาลอย่างเดียวไม่ใช่เรามีข้อเสนอ ข้อเสนอจำนวนมากเราคิดจริงๆนะ
ผมพูดอะไรผมมีหลักการ
ครับผมวินิจฉัยนะครับ
และผมพูดจากข้อบังคับ
ท่านไม่ได้พูดในเรื่องของการสนับสนุนหรือคัดค้าน
ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณดูบทบาทของพรรคก้าวไกลเราไม่ใช่พรรคการเมืองที่จะมาเป็นลูกไล่ของใครเราไม่ใช่พรรคการเมืองที่จะมาเดินตามใครแต่เราเป็นพรรคการเมืองที่มีจุดยืน แล้วเราก็พร้อมที่จะพูดจุดยืนนั้น
บุคคลที่เป็นหัวเรือหลักในการนำพาซึ่งความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อระบอบประชาธิปไตย คือบุคคล ที่อวดอ้างตัวเองว่า เป็นคนดีกว่าคนอื่น
จากการที่อภิปรายมาเนี่ยมีแต่คำพูดที่เป็นการเสียดสี
แต่ผมจำเป็นต้องย้ำเตือนกับสังคม ผมจำเป็นต้องย้ำเตือนกับรัฐสภา
ถ้าเราเห็นว่ามัน มันไม่ควรเป็นแบบนั้น เราก็พร้อมที่จะยืนหยัด ในมุมที่เราเราคิดว่า เราเชื่อแบบนั้น
พฤติกรรมที่จริงครับ
ครับผมจะเดินเดินเครื่องต่อนะครับเครื่องกำลังติดสุดท้ายแล้ว
ครับ
ผมไม่สามารถเชื่อได้จริงๆว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำนั้นเป็นไปเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงและให้ความสำคัญกับประชาชนที่ เป็นคนเล็กคนน้อยคนยากคนจน
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเราปฏิรูปกองทัพได้ ต่ำที่สุดที่เราจะได้นะเราจะไม่กลับไปสู่ระบบรัฐประหารอีกแล้ว เราทำให้การรัฐประหารไม่เกิดขึ้นอ่ะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะได้ต่อเนื่องสักทีหนึ่ง คือเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมเราจะอยู่กันว่าอ๋อโลกในห้องเรียนก็เป็นอย่างนี้ แต่โลกของความเป็นจริงอ๋อก็ยึดอำนาจกันไป คนที่จบนายร้อยจปรไต่เต้าเป็นนายพล แล้ววันหนึ่งก็มายึดอำนาจ ในขณะที่คนที่เป็นนักกฎหมาย เรียนจบไปอาจจะไปเป็นทนายก่อน ไปสอบอัยการสอบผู้พิพากษา พอยึดอำนาจผู้พิพากษาก็นั่งลงแล้วก็ฟังคำสั่งคนที่ยึดอำนาจ ถ้าเราอยู่กันแบบนี้เนี่ยผมไม่อยู่ด้วย
นะผมอยากจะบอกเลยว่าการปฏิวัติที่ผ่านมานั้นผมก็ไม่ได้อยากปฏิวัติเลยนะ ก็ท่านคงทราบสถานการณ์ดีอะไรมันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ยุติกันได้ในวันนั้นมันก็อาจจะลุกลามบานปลายไปซึ่งผมไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้มาก่อนสิ่งที่ท่านพูดเรื่องทุจริตผิดกฎหมายอะไรของท่านเนี่ยต้องไปดูที่ว่ากฎหมายเขาว่าไงกลไกในการตรวจสอบเขาดำเนินการไปว่าอย่างไรถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายตรงนี้ถ้าคุณพูดไปเรื่อยเนี่ยสังคมก็เข้าใจผิดไปเรื่อย